ที่ผมยืนอยู่ขณะนี้นะครับท่านผู้ชมครับคือเขตที่เรียกว่ากูจี ในช่วงสงคราม Vietnam นั้นเป็นจุดที่มีการสู้รบหนักที่สุดนะครับ กูจีนั้นอยู่ห่างจากเมืองโฮจิมินห์ซิตี้ประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรนะครับปัจจุบันนี้ได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่โด่งดังมากเลย ที่น่าสนใจเป็นพิเศษที่กูจีนี้มีระบบหรือว่าเครือข่ายของอุโมงค์ใต้ดินที่ทหารเวียดกงใช้เป็นที่หลบซ่อนนะครับใช้เป็นที่วางแผนใช้เป็นที่พักผ่อนใช้เป็นที่หลบหนีการต่อสู้และใช้เป็นที่ต่อสู้ด้วยนะครับเพื่อรับมือกับทหารอเมริกันเป็นระบบอุโมงค์ที่มีเครือข่ายซับซ้อนมากครับไม่มีใครรู้มาก่อนเลยครับว่ามีเครือข่ายอุโมงค์เหล่านี้หลบซ่อนอยู่ ใต้ดินจนกระทั่งสงคราม Vietnam จบแล้วถึงจะรู้ว่านี่คือหัวใจของกองทัพเวียดกงในการต่อสู้กับทหารอเมริกันใน Vietnam แต่ว่าทั้งหมดที่อยู่ใต้ดินนั้นช่วงนั้นที่มีการสู้รบกันอยู่ทั้งรัฐบาลไส้ง่อนทั้งทหารอเมริกันนั้นไม่ล่วงรู้มาก่อนนะครับว่าศัตรูนั้นอยู่ใต้ฝ่าเท้าจริงๆจนกระทั่งสงครามจบแล้วนะครับถึงจะรู้ว่าศัตรูที่คือเวียดกงเนี่ยแหละครับสามารถต่อสู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั้นก็เพราะว่ามีเครือข่ายซ่อนอยู่ข้างใต้จริงๆ นี่ถ้าดูผิวเผินนะครับจะดูว่าเป็นจอมปลวกแต่ว่าความจริงนี่คืออะไรทราบไหมครับ นี่เป็นช่องระบายอากาศนะครับจาก ใต้ดินขึ้นมานะครับ ในช่วงสงคราม ทหารอเมริกันเนี่ยรู้ว่าทหารเวียดกงเนี่ยหลบอยู่ใต้ดินแต่ว่าไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะครับแล้วก็แต่รู้ว่าต้องมีช่องระบายอากาศอย่างแน่นอนจึงได้เอาสุนัขดมกลิ่นเนี่ย เจ้าหน้าที่บอกว่ามีสุนัขถึง สามพัน ตัวในช่วงนั้นนะครับดมกลิ่นทั่วไปเลยนะครับเพื่อจะหาว่าพวกเวียดกงนี่หลบที่ไหน เหล่าเวียดกงก็ฉลาดนะครับก็รู้ว่าถ้าสุนัขดมกลิ่นเจอแล้วก็คงลำบากแน่ ก็เลยใช้วิธีการเอาพริกไทยกับเกลือเนี่ยไปอุดไว้ตามช่องต่างๆนะครับ สุนัขเมื่อดมกลิ่นพริกไทยเนี่ยก็จามนะครับ ตอนแรกๆทหารอเมริกันก็ไม่รู้นะครับว่านี่คือวิธีการในการที่จะไม่ให้สุนัขนั้นรู้ว่าเวียดกงหลบที่ไหนแต่นานเข้าก็เริ่มสังเกตนะครับว่าถ้าสุนัขจามบ่อยๆนี่แสดงว่าต้องมีสิ่งผิดปกติก็เลยรู้ในภายหลังว่าจุดไหนก็ตามถ้ามีเวียดกงหลบอยู่นะครับ และถ้าสุนัขไปดม สิ่งที่หน้าตาเหมือนจอมปลวกแบบนี้แล้วก็จามก็แสดงว่าต้องมีคนหลบอยู่ข้างใต้แน่แล้วต้องเป็นปล่องระบายอากาศแน่นะครับ ก็เลยใช้วิธีการ จุดไหนก็ตามที่สุนัขไปดมแล้วก็จามเนี่ยก็มีการปล่อยแก๊สลงไปบ้างเอาน้ำพ่นลงไปบ้างนะครับเพื่อสังหารเวียดกงที่อยู่ข้างใต้ ทหารเวียดกงก็ฉลาดนะครับเมื่อรู้ว่าอเมริกันรู้แก้วแล้วนะครับก็ วิธีแก้เผ็ดก็คือว่า แทนที่จะเอาเกลือเอาพริกไทยใส่ไว้นะครับก็ไปเอาเสื้อผ้าของทหารอเมริกันนะครับก็คือเอาจากศพของทหารอเมริกันนั่นแหละครับตัดเป็นชิ้นเล็กๆมาแล้วก็มายัดไปตามร่องต่างๆนะครับเมื่อสุนัขมาดมเนี่ย ได้กลิ่นเสื้อผ้าทหารอเมริกันเนี่ยสุนัขก็จะเข้าใจว่านี่เป็นพวกเดียวกันเป็นเพื่อนกันก็จะไม่เห่าก็จะไม่แสดงอาการว่ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นนี่ก็ถือว่าเป็นวิธีการตอบโต้ไปมานะครับระหว่างทหารอเมริกันกับเวียดกงนะครับสมมติว่าผมเป็นทหารเวียดกงคนหนึ่งแล้วจะต้อง หลบหนีฐานอเมริกันที่กำลังไล่ล่านะครับจะใช้วิธีการเดียวกับที่ไกด์เมื่อสักครู่นี้ทำนะครับ อุโมงค์นี้ถูกออกแบบไม่มีความกว้างพอที่จะให้คนที่มีตัวเล็กๆอย่างทหารเวียดกงซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นคนตัวเล็กนะครับสามารถ ลงไปได้แต่ถ้าเป็นทหารอเมริกันซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นคนตัวใหญ่ๆนะครับคงลงไปไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับผมเองก็เกือบลงไม่ได้เหมือนกันนะครับ Heavy.
Heavy, yes.
<laughs>
Be careful, slowly, slowly. You will try. Then be gone before.
Okay, I'm safe. แล้วถ้าทหารอเมริกันหรือว่าทหารของรัฐบาลไส้งอนผ่านมานะครับไม่ดูให้ดีเนี่ย ก็จะไม่สังเกตเห็นแล้วครับว่านี่คือ fighting bunker หรือว่าบังเกอร์สู้รบ มองด้านบนเนี่ยจะเข้าใจว่าเป็นจอมปลวก แต่ว่าหารู้ไหมว่าข้างใต้นี่มีนักรบเวียดกงนี่แอบซ่อนอยู่ ถ้ามีใบไม้ปกคลุมบริเวณนี้มากกว่านี้หน่อยนะครับถ้ามองผิวเผินเนี่ยก็จะเหมือนกับพื้นดินธรรมดา แต่ว่าถ้าทหารอเมริกันโชคร้ายเดินผ่านมาแล้วก็เหยียบเข้าไปนะครับก็ลองดูซิครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ข้างใต้นี่คือหลุมขวากซึ่งเป็นอาวุธที่สำคัญที่สุดของนักรบเวียดกงนะครับในการต่อสู้กับทหารอเมริกันละ ถ้าตกลงไปนี่ก็คงต้องบอกได้นะครับว่าถ้าไม่ตายนี่ก็คงเลี้ยงไม่โตแน่ ท่านผู้ชมครับถ้าดูผิวเผินเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะเหมือนกับต้นไม้มากเลยนะครับ มีก้านมีกิ่งนะครับแต่จริงๆแล้วนี่คืออะไรทราบไหมครับนี่เป็นอาวุธสำคัญของอเมริกันเลยนะครับ ทิ้งลงมาจากเครื่องบินและทิ้งมาไม่ใช่น้อยๆนะครับเป็นพันๆชิ้น นี่คือเครื่องตรวจสัญญาณนะครับจับความเคลื่อนไหวของทหารเวียดกง ก็หมายความว่าจุดใดก็ตามที่มีเครื่องนี้ตกอยู่นะครับปกติแล้วนี่เครื่องนี้ไปตกลงมาจากเครื่องบินก็จะปักลงไปบนพื้นดิน แล้วก็ตั้งอยู่คล้ายๆอย่างนี้นะครับ นี่เป็นเสาอากาศนะครับเพราะฉะนั้นถ้ารอบๆข้างระยะทางนี้เป็นสิบ สิบเมตรเนี่ยมีความเคลื่อนไหวของทหารเวียดกงไม่ว่าจะเป็นเสียงพูด เป็นการเดินพลหรือว่าแม้แต่มีการเคลื่อนไหวของรถยนต์เนี่ย เสาอากาศก็จะจับสัญญาณได้หมดแล้วก็ส่งสัญญาณนี้ไปยังหน่วยบัญชาการของอเมริกันพูดง่ายๆว่านี่เป็นหูเป็นตาสำคัญของทหารอเมริกันเป็นอย่างมาก แรกๆเนี่ยทหารเวียดกงก็เสียท่าไปเยอะนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่านี่คืออะไรแต่เมื่อมาหลังๆชักรู้ทันนะครับเมื่อเห็นสิ่งแปลกปลอมเหล่านี้ก็จะหาทางที่จะกำจัดมันนะครับวิธีการกำจัดมันง่ายมากครับค่อยๆอย่างเบาๆนะครับ รวบ เสาอากาศเหล่านี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้เชือกมัดไว้อย่างนี้ อย่างนี้ก็สิ้นฤทธิ์ครับไม่สามารถที่จะจับความเคลื่อนไหวของทหารเวียดกงได้ อีกวิธีการหนึ่งก็ง่ายพอๆกันนะครับค่อยๆเข้ามานะครับใช้มีดหรือว่ากรรไกรเนี่ย ตัดหนวดปลาหมึกนี่แหละครับออกไป เท่านี้เครื่องนี้ก็สิ้นท่าเหมือนกันครับเพราะว่ามีแค่เสาโดดๆอย่างเดียวนั้นไม่สามารถที่จะจับสัญญาณของความเคลื่อนไหวใดๆได้ทั้งสิ้นนะครับ ก็คิดดูว่า เครือข่ายหลุมหลบภัยของเหล่าเวียดกงนั้นเพียบพร้อมแค่ไหนนะครับข้างใต้นี้เป็นสถานพยาบาลขนาดย่อมเลยนะครับเอาไว้รักษาผู้เจ็บป่วยผู้บาดเจ็บจากการสู้รบ
When we move inside the jungle on the airplane, U S medical couldn't cover.
คราวนี้เป็นทางเข้าห้องครัวนะครับซึ่งที่นี่มีระบบของการกรองควันไฟนะครับที่เกิดขึ้นจากการทำอาหารเนี่ย กรองหลายชั้นนะครับก่อนที่จะถูกระบายขึ้นสู่อากาศผ่านทางปล่อง แล้วก็เป็นควันไฟที่ขึ้นมาแทบมองไม่เห็นด้วยซ้ำไปเพราะว่าระบบการกรองนั้นถือว่า ชาญชาญฉลาดมากเลยในการออกแบบนะครับ
Khổ quá, hình như nó ngâm nhiều quá. Lovely, can you try?
เนี่ย ท่านผู้ชมครับที่เห็นนี่คือมันสำปะหลังนะครับในช่วงที่ถูกปิดล้อมช่วงที่ถูกระเบิดหนักๆนะครับอาหารขาดแคลนมันสำปะหลังนี่ดูเหมือนว่าจะเป็นอาหารที่ทำให้ กองโจรเวียดกงเนี่ยรอดชีวิตได้นะครับ รสชาติก็ไม่เลวนะครับเพราะว่าถ้ากินเพื่อความอยู่รอดแล้วครับผมคิดว่ากินได้แน่กินธรรมดาอย่างนี้ก็ยังอร่อยเลยนะครับ จะเรียกว่าห้องนี้เป็นห้องสวีทของอุโมงค์ที่นี่ก็ว่าได้นะครับเพราะว่าดูเหมือนว่าจะหรูหราที่สุดแล้วนะครับที่หรูหราก็เพราะว่าเป็นห้องพักแล้วก็เป็นที่ทำงานของ คนที่เป็นผู้บัญชาการของ หน่วยรบเวียดกงในขณะนั้นนะครับตรงนี้ก็เป็นเตียงนอนนะครับนี่ถือว่าเป็นเตียง วี ไอ พี แล้วนะครับเป็นเตียงเป็นเปลยวนนะครับท่านผู้ชมครับตรงนี้แหละครับเป็นจุดที่สำคัญมากเพราะว่าเป็น สถานที่ที่ เหล่าผู้นำของกองโจรเวียดกงเนี่ยจะใช้ในการประชุมวางแผนเพื่อโจมตีทหารอเมริกันและทหารรัฐบาลไส้ง่อนนะครับ นี่เป็นห้องที่เรียกกันว่าเป็นห้อง วี ไอ พี นะครับเป็นห้องประชุมที่บรรจุคนได้ถึงห้าสิบคน และจุดนี้แหละครับยุทธการสำคัญสำคัญในการสู้รบเนี่ย วางแผนกันตรงนี้แหละครับ ถ้าจะเรียกว่านี่เป็นห้องเป็นห้องโถงก็ไม่ผิดนะครับเป็นห้องโถงที่นำไปสู่ห้องประชุมของ เหล่าผู้นำเวียดกง ผมก็พยายามจะจำลองบรรยากาศของการประชุมในห้อง วี ไอ พี ตรงนี้แหละครับ ในชีวิตจริงเนี่ยในช่วงที่มีการ สู้รบกันอยู่นะครับและมีการประชุมในห้องนี้บรรยากาศก็มืดๆอย่างนี้แหละครับเพราะว่าจะใช้ไฟมากก็ไม่ได้นะครับจะทำให้ศัตรูเนี่ยมองเห็นได้ จากห้องประชุมวางแผนของกองโจรเวียดกงนะครับจะมีอุโมงค์ยาวประมาณสามสิบเมตรนำไปสู่ทางออกอีกทางหนึ่ง ข้างหลังนี้คือภาพจำลองของการต่อสู้ที่กูจีนะครับ นี่เป็น ตัวอย่างของอาวุธลับทั้งหลายของเหล่าเวียดกงนะครับส่วนใหญ่จะเป็นหลุมขวากนะครับเป็นอาวุธที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะครับสู้กับทหารอเมริกันที่มีพร้อมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรถถังเครื่องยิงระเบิดนะครับแต่ว่าท้ายสุดแล้ว อานุภาพทางการทหารก็ไม่สามารถจะสู้จิตวิญญาณของการต่อสู้เพื่อ การมีเอกราชของการที่จะปลดแอกจากการถูก ทุนนิยมนะครับถูกจักรวรรดินิยมนั้นครอบงำได้จนกระทั่ง Vietnam เหนือก็สามารถที่จะเอาชนะ Vietnam ใต้แล้วก็ขับไล่อเมริกันออกไปจาก Vietnam ในที่สุดนะครับ
กลับมาครับช่วงหน้าจะไปดูว่าโฮจิมินห์คนที่เป็นวีรบุรุษของ Vietnam ต่อสู้กับจีนฝรั่งเศสและอเมริกา ถือว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้ง Vietnam สมัยใหม่ทีเดียวครับไปเยี่ยมบ้านของโฮจิมินห์ที่ฮานอยและที่เมืองไทยด้วยนะครับ
ครับ ครับที่บ้านนาจอกนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม แปดสิบสาม ปี แปดสิบสี่ ปีที่แล้วโฮจิมินห์หลบเข้ามาอยู่เมืองไทยนะครับ
ครับโฮจิมินห์เขาสู้ด้วยอะไรเขาเป็นใคร ทำไม หน้าตาอย่างลุงโฮ หน้าตาของลุงใจดีคนนี้ ถึงสามารถ ให้ Vietnam ชนะสงครามกับต่างชาติได้ขนาดนี้อีกสักครู่ครับ